กันทุกปีนะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าเอ่อเริ่มเข้าเนี่ยจะเมษามาเนี่ยก็เห็น ตั้งแต่ปลายปลายมีนานะคะปลายมีนาจนเข้าเมษามาเนี่ยประมาเราเรากันเองนะคะ ค่อยๆทำไปภาพจะได้ออกมาแลดูสวยนะจ๊ะ น่าเสียดายทีเดียว คนหล่อคนสวยปีนี้ออกมาแค่ครึ่งหน้าเองนะที่ท่านในอำเภอได้ร่วมกิจกรรมกับทางวัดหนองเปาะของเรานะคะ เป็นขั้นตอนที่สองนะคะ ในการทำข้าวเกรียบของเราอ่าให้ท่าที่น่าเสียดายนะท่านนายอำเภอของเราก็รูปร่าง
ยัง สืบสานประเพณีของเรานะครับด้วยความมั่นคงนะครับด้วยความตั้งใจจริงนะครับไม่ผิดเพี้ยนในเรื่องของเจตนารมณ์ของโบราณ ก็
กันดูนะคะ ตรงนี้ก็เอาไปเสี่ยงโชคกันดูมากน้อยก็แล้วแต่นะคะ อาจจะมีโชคร่วมกันก็ได้ ยัง
สองหรือแปด
สองดูนะ เรื่องเลขเรื่องผาเนี่ย
เห็นสองเก้าครับเนี่ย นี่เลย อ๋อเห็นสองเก้า
ดูนะตาดีดูเอานะ
พอลุก ขึ้นเป็นเลขนั่งเลย
เอาหายไปแล้วเลขสองอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
เจ็ดเก้าห้า
อืม
สร้างหน้าต้นหมุน
คนมาขอโชคที่นี่บ่อยไหม
บ่อยบ่อยบ่อยค่ะบ่อยค่ะ
บ่อยค่ะ ส่วนใหญ่เขาขอขอโชคจากอะไรกันตรงเนี้ย
ก็โชคจ้าอะไร ข้าวข้อเขาเมียตะเกียนนี่แหละ ว่าชุดมั่งน้ำแดงมั่ง
อืม
แล้วแต่ที่จะบนไว้นั่นแหละ
เออ
ประวัติความเป็นมาของการตำข้าวโขบนะครับ มีมาเป็นร้อยปีแล้วครับตั้งแต่กำเนิดการก่อสร้างหมู่บ้านเมื่อตอน สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ครับ ก็มีพิธีตำข้าวโขบมาเรื่อยๆครับ ที่สูญหายไปก็เราทางวัดก็ได้ขอการอนุรักษ์กลับคืนมาเพื่อให้มาจัดเกิดความสามัคคีในหมู่บ้านและชุมชน ก็เป็นวิถีวัดวิถีพุทธวิถีชุมชนครับ
แล้วก็เราเราตำข้าวโขบข้าวโขบเนี่ยเรามีการเอาไปทำอะไรต่อครับ
ก็จะนำรายได้นะครับ ส่วนหนึ่งครับ เพื่อเป็นบูรณะปฏิสังขรณ์ภายในวัดที่ทรุดโทรม
ขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียน
อันนี้คือความเชื่อของชาวบ้านครับ เพื่อ แต่อาตมาภาพได้เตือนแล้วว่าเป็นสิ่งที่งมงายแต่ความเชื่อของชาวบ้านเราไม่สามารถห้ามชาวบ้านได้ทั้งหมดครับ แต่ก็บอกว่า ก็ทำพืชทำนาทำไร่ดีกว่าครับ